โอเควันนี้เรา on tour มาเล่นกันตรงโจบิวตี้ซาลอนนะครับ ชื่ออะไร
ชื่ออาครับผม
อาติดต่อมาทางไหนนะ
ทาง TikTok เลยครับ
ทาง TikTok อยากลองลงนวมเหรอ
ใช่ครับอยากลองสักครั้งครับ ไม่เคยต่อย
ไม่ใช่นักมวยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบปลอมตัวมาแล้วแบบ
ไม่ใช่ครับ
ผมไม่เคยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ไม่เคยจริง
โอเคมือใหม่นะ <coughs> ชื่ออะไร
โอ้
โอเคยลงมากี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งเดียวนะโอเคลองดู
ที่
ใครเข้ากลางหน่อยกิดเข้ากลางให้หน่อยได้ไหม
ขอเตรียมตัวดีกว่า
3 นาที เข้าเลย โอเคช่วยยืนกันฝั่งนู้นหน่อย ช่วยหน่อย โอเคไป3 นาที อุ้ย
เดี๋ยวกันรถให้บอ
ช่วยกันเพื่อนช่วยกันเพื่อนช่วยกันเพื่อน
กันให้ดีหน่อยฟุตบาทอ่ะกันให้ดีหน่อย
ช่วยกันเพื่อนฝั่งนู้นหน่อย มีคนเยอะช่วยหน่อย อุ้ย
เบรกเบรกเบรก
โอ้ยตัวนี้เอาเว้ย ช่วยกันฝั่งนั้นหน่อยตรงท่อกันหน่อย พิมพ์ช่วยฝั่งนั้นหน่อยช่วยกับกาย
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เข้ากลางเข้ากลาง
เสร็จยังเสร็จยังกริดณเดชน์ไปไหนแล้วเนี่ย
นู่น
หลบให้รถด้วย กันไว้ดี โอ้ยสวย อัปเปอร์คัตสวย ดีมากดีมาก
รถมารถ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
สองคันสองคันใจเย็นใจเย็น
เอาไป
เบรกก่อนเบรกก่อนรถ
เบรกก่อนเบรกก่อนเข้าก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโต้ไป โอ้ยกันหน่อยกันหน่อยกันเพื่อนหน่อยโอ้ยกันเพื่อนหน่อย ฟิลอย่ามือนะช่วยตรงนี้หน่อย คาถาช่วยทีคาถามานี่หว่า คาถาช่วยเข้ากลางหน่อยเข้ากลางหน่อยเดี๋ยว
ตรงกลางเลยเหรอ
เข้ากลางเลยคาถา ตัวนี้ไม่ใช่ง่ายๆแล้ว เดี๋ยว ให้เสร็จคู่นี้ก่อน โอ้ยกันไว้เดี๋ยวดีมากยังดีมาก โอ้เจอของว่ะวันนี้ อุ้ย สวย
ดู เดี๋ยวนับก่อนนับก่อนนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8ไหวนะ ไหวพี่ เอา
ไป
ชก
เดี๋ยว โอเคไป10 วิสุดท้าย
สุดท้าย ของฝากกลับบ้านหน่อย
เข้ามาเข้ามา
เอา
ทดอีก5 วินะ
5 วิ5 4 3 2
มาเวลา
โอ้ ยอดยอด
โอเคโอเคโอเคขอโทษเพื่อนด้วยป่ะ เก่งมากเก่งมากสุดยอดสุดยอด รู้สึกไงบ้างอ่ะ
เละไหมพี่
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
สนุกไหม
สนุกมากครับ
<laughs> เป็นไงวันนี้เจอของแข็งนี่หว่า
หนักใช่ไหม
<laughs> รู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย
เป็นไงคู่เราคนนี้
โคตรหนักอ่ะ
เล็กกว่านะแต่โอ้โหโคตรผิวเลย
ไม่เคยต่อยเลยพี่
สนุกมากโอเคโอเคขอโทษกันด้วยนะ ยอดสุดยอด